กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ช่วงที่3แหมผิดช่วงเลย
ค่ะ
ของรายการวินเทจ Hit Song ช่วงที่3นะช่วงที่3
ช่วงที่3ค่ะ
หลังจากสัญญาเบลลิง เซ็นกันแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่3อย่างด้วยกันคืออะไรคุณส้ม
ค่ะ 1เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายทางการเมืองในจีน มีการแย่งชิงอำนาจระหว่างชาวจีนด้วยกันเองและการ ฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่าง เอิกเกริกของขุนนางราชวงศ์ชิงอีกทั้งจีน เพิ่งพ่ายแพ้อังกฤษในสงครามฝิ่นทั้งยังมีการปราบกบฏขึ้นทุกขัวระแหง กบฏใต้เพ็งประชาชนพากันอพยพออกนอกประเทศ ประจวบกับสนธิสัญญาปักกิ่งภายหลังสงครามฝิ่นยกเลิก คำสั่งที่เคยห้ามชาวจีนเดินทางออกนอกประเทศ
อืม
อ๋อค่ะ คือคำสั่งยกเลิกของปักกิ่ง ที่ห้ามชาวจีนเดินออกประเทศก็ ยกเลิกไปชาวจีนจึงเข้ามาในไทย
อ๋อ
ค่ะ
อืมอันที่สองครับ
อันที่สอง เมืองสยามกำลังเนื้อหอมภายหลังการทำ สัญญาเบลริงส่งเสริมให้เศรษฐกิจดี
อืม
ทำมาค้าขึ้นรัฐบาลสยามเปิดประเทศติดต่อ ค้าขายกับภาคเอกชนทั่วโลกแทนการผูกขาดของภาครัฐ และสยามเองก็ยังขาดแคลนผู้ประกอบการที่จะเป็นคนกลางระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค
อืม
ซึ่งโดยมากเป็นพ่อค้าชาวตะวันตก ชาวจีนจึงเติมเต็มช่องว่างอย่างง่ายดาย
อืม
ก็ซึ่งแต่ก่อนรัฐบาลเป็นผู้ผลิตประชาชนมีแต่หน้าที่แบบซื้ออย่างเดียวก็
อืม
ตอนนี้คือประชาชนเป็น คนผลิตรักซื้อขายกันได้ไม่ผูกขาดแต่ภาครัฐอย่างเดียวค่ะ
อืม อืม อืมอ่ะ
ก็เป็นทำให้การค้าขายเปิดกว้างขึ้น
นี่วันนี้คุณส้มมาใหม่ครับปีใหม่แล้วมาดใหม่
ค่ะ
นะคุณไปรับคมสมองจากไหนฮะเนี่ยคุณส้มฮะ สรุปให้เข้าเรื่องหน่อย
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่สรุปไปคนละเรื่องไง นะคุยเรื่องงานแต่งคุณส้มไปงานศพประจำเลย
ค่ะ
<laughs> คนละเรื่องไปเรื่อย นะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมา อีกข้อสุดท้ายข้อหนึ่ง
ค่ะ
นะสักครู่ครับ